โอเค ระหว่างใช่นะคะ ระหว่างชมพูกับฟ้า เขาคือไม่ได้เป็นการทายใจกันนะดูว่าแต่ละคนนั้นเขาชอบสีไหนและดูว่าเขาซีกันแบบที่มีความชอบเหมือนกันไหมพร้อมนะ3 วิ 3 2 1ยกไป ทำไมเธอยก2 อันล่ะ
เอ้า
เขาให้ยกหนึ่งเดียว
ผมไม่เลือก ผมชมพูฟ้า
เลือดสวนกุหลาบ <laughs> ไปต่อไม่ได้เลย
เฮ้ยเราตอบอะไรผมซอคอเนี่ยเก็บเหมือน
โอเค
ก็ได้
ได้ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็ถูกต้องไม่มีอะไรผิดนะคะ
ครับผม
เขาชอบทั้งคู่โอเคไปต่อ ป้ายถัดไป ดูออกใช่ไหม ทะเลหรือภูเขา ถ้าพร้อมแล้ว เราต้องถามตัวเองด้วยเหรอคะว่าเราชอบอะไร <laughs> ต้องถามแฟนคลับด้วยว่าอะไรดีนะ ทะเลหรือภูเขา3 2 1ยก เขาตอบภูเขาเธอตอบอะไร เอ้ย หันดูได้นะเขายกกันแล้วค่ะ
ผมรู้ว่ามันตอบทะเลอยู่แล้ว
เขาตอบภูเขา
คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้เพื่อน
เฮ้ยนายตัวปลอมปะเนี่ย
เฮ้ย ผมเปลี่ยนละ
อ๋อโอเค
เปลี่ยนใจละ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เหมือนกัน
ปกติคุณตอบทะเลเหรอ
ปกติเขาจะตอบทะเลไม่
หรอ
ตอบภูเขาเพราะแฟนๆบอกภูเขา
อ้าว
ก็ไม่ได้เป็นความชอบของคุณเหรอคุณฮง
ไม่ผมไปไหนก็ได้ผมแบบว่า
อ๋อ
อ๋อชอบได้ทั้งสอง
ชอบทุกอย่าง
ใช่
ที่
ได้หมด
ผมเรียกว่า มันอยู่ที่ว่าเราไปกับใครผู้คนอะไรเงี้ย
เออ
อ๋ออันนี้จริง
ใช่
ใช่นะคะ
จริงไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
ได้ค่ะขอบคุณนะคะมาต่อไป คำถามข้อต่อไปค่ะถามว่า คุณชอบคนผมสั้นหรือผมยาว3 2 1ยก อันไหนขอดูฝั่งนี้ได้ไหมคะอุ้ย คนนี้ชอบคนผมสั้นทางนี้ก็ชอบคนผมสั้นค่ะ เหมือนกันค่ะ ตอบเหมือนกันดูคำตอบของทั้งคู่ได้ เธอซีมากๆไม่
เฮ้ยคุณก็ชอบผมสั้นเหรอ
ไม่ช่วงนี้วูคัทกำลังมา
ได้เลียนแบบกันใช่ปะ
เฮ้ยผมรู้สึกผมชอบคนตัดบูคัทเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ก๊อปนะแต่พูดจริง
ตอบที่หลังคุณนะตอบที่หลังเท่านั้นเองไม่ได้ก๊อป
อ๋อไม่ได้
โอเคนะคะ มาต่อ หิวแล้วค่ะ ระหว่างข้าวกับก๋วยเตี๋ยวคุณชอบอะไรกัน1 2 3ยก ก๋วยเตี๋ยวค่ะฝั่งทางด้านโน้น วายเขากินข้าวเขาชอบกินข้าวทางด้านนี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ผมชอบกินบะหมี่
ดีจะได้ไม่ต้องแย่งกัน ใช่ไหม
ทำไมถึงตอบข้าวอ่ะ
นั่นดิแต่รู้สึกว่าปกติกินถ้ากินอ่ะก็จะเลือกข้าวถ้าเกิดมีข้าวกล่องวางอยู่สองอันข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว
อะไรก็จะเลือกข้าว
อ่า
อ่า
รู้สึกเหมือนกินข้าวกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ส่วนคุณฮงชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
บะหมี่
ใช่ถูกต้อง
อ่า
love ดูจากหน้าก็รู้แล้วว่า love love บะหมี่มาก
love เส้นใช่ไหม love เส้น
เดี๋ยวบะหมี่โอเคค่ะมา
อ๋อ
ผิดข้อเดียวจริงๆเขาไม่ผิดหรอกมันเป็นความชอบของเขานะคะ ถ้าสมมติว่าให้คุณเลือกการดูแลตัวเองหมายถึงการดูแลตัวเองนะระหว่างดูแลรูปร่าง กับดูแลใบหน้าคุณจะเลือกดูแลอะไรก่อนกันหนึ่งสองสามยก ใบหน้าค่ะฝั่งทางด้านนู้นเลือกอะไรนะ
ใบหน้าครับ
ใบหน้าด้วยทำไมคะขอเหตุผลหน่อย
ผมรู้สึกว่าหุ่นเนี่ยฮะ
อืม
เรายังใส่เสื้อแบบปิดได้ไง
อืม
สมมติว่าไหนเราแบบกินเยอะเงี้ยเราพุงออกเนี่ยผมใส่เสื้อคลุมอ่ะทุกคนไม่เห็นละ
อ่า
แต่หน้านี่คือเรา expose ต่อทุกคนตลอดเวลา
อื
เราก็ต้องดูแลให้แบบผิวหน้าเราดีเนาะใช่
ม ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะว่ารูปร่างเนี่ยมันแบบมันปั้นกันได้
ไหมพี่โอ ถูก
ค่ะ
ต่อให้วันนั้นเราไปกินอะไรมาเยอะ
ใช่
อืม
อย่างที่นัทบอกว่าเราสามารถหาเสื้อใหญ่ๆคลุมได้
ปิดได้
แล้วเราคนจะทักเฮ้ยนายดูเท่เลยใส่เสื้อ oversize
เปล่าเรา
เปล่าผมปิดพุงเฉยๆใช่
ปิดพุงไว้ <laughs> โอเค ได้อ่ะปรบมือให้ทั้งคู่นิดนึงค่ะแปลว่าความซี้ของเขาทำให้ความชอบของเขามีความคล้ายกันยกเว้นการกินซึ่งดีมากเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เพราะคนหนึ่งบะหมี่คนหนึ่งข้าวนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับ